สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง Twinflame Thailand 369 นะคะ เป็นช่องที่ต่อยอดมาจาก Special Match Love by Twin Flame ค่ะ ช่องนี้นะคะจะอ่านเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ด้านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทั้งทางโลกทั้งธรรมทั้งจิตวิญญาณและจักรวาล นะคะ และอ่านเรื่องราวผู้ทำภารกิจผู้อ่านเนี่ยทำภารกิจ Twin Flame กับ Light Worker การตื่นรู้นะคะ แล้วก็เป็นโค้ชเป็นผู้สอนเป็นผู้ Healing Healer ต่างๆนะจึงมาทำช่องเกี่ยวกับ Twin Flame แต่เราอ่านได้ทุกพลังงานไม่ว่าจะเป็น Twin Flame Twin Ray False Twin Karmic หรือ Soulmate ก็ตาม อ่านตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาตามจริงตามตรง นะคะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งนะคะจะอ่านเกี่ยวกับปลุกการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณทุกศาสตร์เหมือนกันทางโลกทางจักรวาลทางจิตวิญญาณเหมือนกันนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าวันนี้ใคร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของใคร คนใดคนใหม่หรือคนเดิมนะคะผู้ติดตามเดิมผู้ติดตามใหม่หรือผู้ที่รับชมสดนะคะที่กำลังจะกดติดตามใหม่ๆสดๆนี้นะคุณจะมีพลังงานอะไรเข้ามาในคลิป ไม่มีความบังเอิญที่คุณเห็นคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้นะคะได้ฟังที่ผู้อ่านได้พูด ไม่มีความบังเอิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชมย้อนหลังชมสดหรือจะเป็น timeless ปีใดพศใดได้หมดเลยนะคะตามกฎแรงดึงดูดที่นำส่งตามความถี่นะคะหรือเซนส์สัญชาตญาณที่เรามีต่อกันที่คุณจะต้องได้รับรู้ จากช่องของเรานะคะ มาดู ว่าพลังงานของใครคู่แบบใดจะเข้ามานะคะ Warrior Journey Past Life Healing พลังงานของคนที่กำลัง Healing เยียวยาชีวิตตัวเองจากอดีต นะคะ Dark Night of the Soul ก็ได้ Inner Child ก็ได้ Shadow Work ก็ได้ นะคะการคลีนปมเคลียร์กรรมก็เป็นพลังงานของคนที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาการคลีนการ Healing เพิ่งเริ่มต้นในการเข้าเส้นทางการตื่นรู้ เป็นพลังงานของ ราชินี Queen Divine Feminine นะคะคุณผู้ฟังจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศสภาพใดก็ได้นะคะจะเป็นเพศแท้ไม่แท้แต่มีพลังงาน feminine ขึ้นมานะคะคุณอาจจะมีพลังงาน feminine เป็นกายสภาพจริงผู้หญิงจริงก็ได้นะคะหรือใจเป็นหญิงก็ได้นะคะหรือคุณจะเป็นผู้ชายแท้ๆนี่แหละที่มีพลังงาน feminine เยอะ นะกำลังแก้ clean ปมในใจอยู่นะคะพลังงาน feminine กับกายสภาพเพศสภาพและพลังงานคุณจะต้องเช็คให้ดีนะคะมันไม่ได้ตรงกันเหมือนกันเป๊ะอะไรกันเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คพลังงานกันให้จริงๆว่าเราเป็นใคร The Chosen One Fast Track to Ascension สายการตื่นรู้ กำลังอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาคลีนอดีตคลีนปมในใจคลีนพลังงานนะคะกำลังอยู่ในช่วงที่เรียนรู้เรื่องของตัวตนอีโก้อัตตาอยู่ในช่วงของการที่คุณจะต้อง ก้าวข้ามผ่านการตื่นรู้ทางโลกทางการเป็นมนุษย์เข้าสู่การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะตื่นรู้ในเรื่องของตัวตนที่แท้จริงนะคะว่าเราเป็นใครAscension เรียนรู้เรื่องของการยกระดับจิตด้วยนะคะก็ยังไม่ขึ้นว่าเป็นคู่แบบใดเปิดต่อ Spiritual Awakening การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ พลังงานของคุณเป็นผู้ที่จะต้องมาทำภารกิจตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทำภารกิจเกี่ยวกับการตื่นรู้อะไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะ shift or be shifted คุณจะต้องมายกระดับจิตวิญญาณตัวเอง คุณจะต้องมายกระดับปรับความถี่ตัวเองด้วยการเรียนรู้พลังงาน ด้วยการเรียนรู้สถานะตัวเอง ด้วยการเรียนรู้เรื่องของการเคลียร์อดีต เคลียร์ปม เคลียร์กรรม สร้างปัจจุบันใหม่ ยกระดับความถี่จากมิติที่ 3 มามิติที่ 4 และข้ามมิติที่ 4 ไปมิติที่ 5 คุณอยู่สายการตื่นรู้อะ แต่พลังงานคู่คุณยังไม่ขึ้นมี soul merger ออกมา พลังงานคู่หลอมรวม นะคะ คู่หลอมรวมทางด้านจิตวิญญาณ เป็นไปได้ที่คุณจะมี twinflame มิติข้างบน นะคะ ทำงานคู่กับคุณอยู่ นะ หรือเป็นไปได้ที่จะเป็น twin ray ก็ได้ แต่ว่ามาเพื่อทำภารกิจทางจิตวิญญาณของตัวเอง แก้ไขปมกรรมตัวเอง ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปมกรรมอะค่ะ พลังงานคู่ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนแบบนี้ก็แปลว่าต้องเชื่อมต่อกับมิติข้างบน เข้าสายพลังงานให้ลึกๆ เหมือนมาสร้างสรรค์มา create สร้างสรรค์พลังงานคู่ทั้งโลกเป็นรองไป นะคะ แต่คุณมีพลังงาน แบบ ทางจิตวิญญาณข้างบนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะทำให้มันไหลลื่นอยู่แล้ว คุณจะต้องหลอมรวมกับจิตวิญญาณตัวเอง merger คือการหลอมรวม จิตวิญญาณตัวเอง นั่นก็คือจิตตัวคุณเองกับจิต higher self อะหรือว่าเป็น twin flame มิติบนก็ได้นะคะ ไม่มีพลังงานของคู่ที่มาเกิดด้วยกันขึ้น แต่เดี๋ยวเปิดให้ต่อ เหมือนคุณมาเพื่อสร้างสรรค์มาแก้ปมแก้กรรมแล้วก็ create สร้างสรรค์ มีพลังงาน soulmate เข้ามา แสดงว่าคุณเป็น twin ray คุณเป็น twin ray เพราะคุณมาเพื่อทำภารกิจจิตวิญญาณ กระเทาะกระแทกเคลียร์ปม clean กรรมทำภารกิจตัวเองอะแล้วคุณก็ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทำภารกิจกับ higher self ทำภารกิจกับ twin flame มิติบนก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะทำกับ higher self ของคุณทำกับจิตวิญญาณตัวคุณเอง แล้วคุณจะมีคู่ทั้งโลกเป็น soulmate มาให้ก็ได้ นะคะ หรือคุณมีคู่ soulmate อยู่แล้ว คุณทำภารกิจ twin ray อยู่แล้วนะคะ แสดงว่ากองนี้ไม่ใช่คู่ karmic ไม่ใช่คู่ soulmate ไม่ใช่ false twin ไม่ใช่ twin flame แต่มีไพ่พลังงาน หลอมรวมจิตวิญญาณขึ้นมากับ soulmate ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกัน แนวโน้มที่ชัดเจนจะไปในทาง twin ray นะคะ แต่ไม่ต้องยึดติดนะคะ ต้องเช็คพลังงานส่วนตัวแต่ละคนแต่ละเรื่องราวแต่ละพลังงานนะคะ มีพลังงาน Divine Feminine ขึ้นมา แสดงว่าตัวคุณเป็น Feminine ที่ตื่นรู้ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นร่างกายผู้ชายหรืออะไรก็ตาม แต่คุณเป็นพลังงาน feminine ที่ตื่นรู้ คุณสามารถยกระดับจิตนำพาตัวเองตื่นรู้ได้เลย แล้วถ้าคุณมีคู่ soulmate อยู่แล้ว คุณจะดึงดูดคู่ที่ตื่นรู้เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทำตัวเองให้เสร็จให้ clean ให้เคลียร์ก่อนนะคะ ก้าวข้ามผ่านให้ได้ก่อน <coughs> Mystical message follow the sign คุณต้องฟังทรายสัญญาณเยอะๆนะคะ คุณมาทำภารกิจเดี่ยวจริงๆด้วย แต่เดี่ยวของคุณสามารถมีคู่ได้ เดี่ยวของคุณสามารถไม่เอาคู่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ เป็น Twin Ray คุณสามารถเดี่ยวลุยเดี่ยวๆก็ได้ เพราะว่าคุณมาจิตเต็มดวงคุณมาเพื่อที่จะสื่อสารกับจักรวาลมาเพื่อ create สร้างสรรค์มีแนวโน้มว่าคุณจะเป็น star seed ก็ได้ นะคะเป็น Twin Ray ที่เป็น star seed ก็ได้มาสร้างสรรค์มาทำอะไรบางอย่างมา channeling มารับสารมาทำปฏิบัติหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับโลกให้กับจักรวาลนะคะเรื่องคู่จึงเป็นเรื่องรองลงไปสำหรับคุณมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเป็นพลังงาน soulmate พลังงานที่ต้องมาเกื้อหนุนทำภารกิจคู่กันด้วยกันหรือไม่ทำคู่กันก็ได้มาเป็นแค่ความรักให้คุณมีแรงกายแรงใจในการใช้ชีวิตในโลกก็ได้นะคะ เนี่ยมาทำภารกิจ practice self love ชัดเจนแล้วคุณเป็น Twin Ray ที่มาทำภารกิจกระเทาะกระแทกอัตตาตัวเองนะคะแล้วก็มา self love ตัวเองให้เป็นให้เก่งแล้วคู่จะส่งมาจากการที่คุณหลอมรวมกับจิตวิญญาณของตัวเองแล้วคุณต้องฟังสายสัญญาณคุณต้องเข้าปฏิบัติภารกิจทางสายพลังงานจักระจิตวิญญาณเต็มตัวนะคะต้องตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเต็มตัวยกระดับจิตในมิติที่5แล้วคู่จะถูกส่งมาเอง ด้วยตอนที่คุณ self love แล้วรักตัวเองเป็นแล้วทำพลังงานได้แล้ว นะคะ Nurture your inner child คุณต้องทำภารกิจ self love และ inner child ด้วย transformation เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางโลกทางชีวิตมนุษย์นะคะทัศนคติอะไรเก่าๆปมเก่าๆอดีตเก่าๆเนี่ย transformation เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวพลังงานความรัก soulmate จะมาเป็นคู่รักที่ต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องจิตสำนึกการตื่นรู้ High Priestess นะคะ นักบวช ชั้นสูงมาทำเรื่องของจิตสำนึกการตื่นรู้แน่ชัดละคุณเป็นคนมาทำภารกิจการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและคู่เนี่ยจะมาเสริมคุณเพราะฉะนั้นเปลี่ยนตัวเองให้ดีเข้าเส้นทางตัวเองให้ดีนะคะอันนี้คือพลังงานประมาณนี้นะคะ Twin Flame Ascension เป็นพลังงานของ Twin Ray ค่ะ วันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของคุณ Twin Ray กันนะ เป็น Twin Flame Situation นี่แหละเราอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ แต่มาดูซิว่าสถานการณ์ของคุณสถานการณ์พลังงานจิตวิญญาณของคุณถ้าคุณมีคู่เป็น soulmate คุณเป็น Twin Ray จะเอาคู่หรือไม่เอาคู่ก็ได้นะคะจิตครึ่งดวงจิตเต็มดวงนะคะแต่เป็น2หัวใจ2กายภาพ2เรื่องราวคู่ของคุณหรือสถานการณ์เอาสถานการณ์ของคุณก่อนเนาะ กลับเข้ามาที่ตัวเอง self love กลับมาจูนตัวเองให้ติดกลับมาจูนตัวเองให้เจอกลับมาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับตัวเองให้เจอเหมือนไพ่ soul merger ต้องกลับมาหลอมรวมกับจิตวิญญาณตัวเองให้ได้เข้าภายในให้เป็นนะคะศึกษาเรื่องการตื่นรู้ทำสมาธิฝึกจักระตื่นรู้ทางจิตวิญญาณลดความยึดมั่นถือมั่นลดอีโก้อัตตามากระเทาะแก้ปมตัวเองหาตัวเองให้เจอเป็นตัวของตัวเองในเชิงบวกเชิงที่ดีขึ้น Ascension Spiritual Path เส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณโห คุณกองนี้แน่ชัด แน่ใจ แน่ชัด แน่นอนมากนะคะ เส้นทาง Spiritual Path คือเส้นทางของจิตวิญญาณ และ Awakening คือคุณต้องตื่นรู้ในเส้นทางของจิตวิญญาณ คุณจะไปตื่นรู้ทั้งโลกไม่ได้ ตื่นมาพอละ วางเลย วางเลย ปลดล็อกเลย clean อดีตเลย เหมือนไพ่ใบแรกที่เปิดมาคุณต้องมา clean มาเคลียร์ มา healing เรื่องของอดีต ต้องมาแก้ไข healing ตัวเองนะคะ ไม่มีใครมาช่วยคุณนะ Twin Ray คุณต้องทำเอง ทำเองแล้วจะมั่นใจ ภูมิใจ ทำเองไปเลย ยกระดับจิตวิญญาณไปเรื่อยๆเลย คู่จะมาจากการพัฒนาของคุณเอง นะคะ Archangel มิคาเอล มิคาเอลคืออัครทูตสวรรค์ที่เป็นพลังงานสีน้ำเงินสีฟ้า ช่วยเรื่องของพลังอำนาจ powerful การปกป้องนะคะคุณมีสิ่งดีๆปกป้อง คุณมีพลังงานปกป้อง คุณมีเทพเทวา คุณมี Archangel ทูตสวรรค์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะใช้คำศัพท์ว่าเรียกท่านเหล่านั้นว่าอะไร แต่เป็นพลังงาน oneness พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาล มีรูปมีนามตามที่เราถูกสร้างกันมา เรียกขานกันมานะคะ คุณจะเชื่อในแบบใดนั่นแหละ พลังงานเดียวกัน protection คุณอยู่ ปกป้องคุณอยู่นะ คุณไม่ต้องกลัว คุณสามารถทำภารกิจได้เลย เข้าสู่จิตวิญญาณได้เลย คุณจะยิ่งตื่นรู้ยกระดับจิตไป ชีวิตการงานการเงินทั้งโลกจะดีขึ้น ความสัมพันธ์ครอบครัวอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องมาแก้ไข จะต้องมี จะต้องเป็นที่เราทุกข์ๆมา มันจะพัฒนาขึ้น Love Affair เห็นไหมสิ่งใดที่มันเคยเป็นปมเก่าสิ่งเก่าความลับความไม่ดีทุกคนเคยทำผิดทำพลาดมาหมด ทุกคนเคยทำไม่ดีไม่มีใครดี 100% ไม่มีใครเป็นคนที่ดีเลยหรือไม่ดีเลยนะคะ ทุกคนจะต้องมาเรียนรู้เรื่องความตรงกลาง สมดุลสายกลางปลดล็อกแก้กรรมแก้ไขมันนะคะ แล้วก็แบบ อะไรที่มันคาใจติดใจปมเก่ารู้สึกผิดรู้สึกแย่ในจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกอะไรของคุณ แก้ไขเลยแก้ไขแก้ไขยกระดับจิตไปทำไปเลยนะคะ นี่คือหน้าที่ที่คุณจะต้องมาทำเป็นหน้าที่หลักด้วยเรื่องคู่เป็นรองนะคะ Commitment ถ้าพันธสัญญาทำกันมายังไงก็มาคู่แท้ยังไงก็มีนะคะ คุณจะมีคู่ที่เป็น soulmate คู่พลังงานที่เป็น long term long term relationship คือความสัมพันธ์ที่ระยะยาว เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตมีในชาติภพนี้มี แต่ถ้าไม่มีคุณก็อยู่ได้ด้วยตนเอง คุณคิดแบบนี้นะคะ คุณจะยิ่งแบบไม่มีความทุกข์ในเรื่องของคู่ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีมีมาจากที่ตัวคุณเองพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ commitment คุณทำพันธสัญญามาแล้วแหละ จักรวาลจะส่ง soulmate มาให้นะคะ moving physical location change อย่าให้ตัวเองหยุดอยู่นิ่งกับที่สังกตายนะคะ ลุกขึ้นมาสดใส ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพ สนใจสุขภาพร่างกายของตัวเอง สนใจครอบครัวบ้านพ่อแม่พี่น้องตนเองนะคะ แล้วค่อยส่งออกไปให้ความรักความสัมพันธ์หรือว่า สังคมภายนอกอะดูแลความรักความสัมพันธ์ที่เรามีนี้ก่อนให้ดีก่อนนะคะ เปิด2แถวได้ไงผู้อ่านเพลินกับพลังงานของคุณมากเลยจริงๆต้องเปิดแถวเดียวนะคะผู้อ่านเพลินขออภัยด้วย <laughs> พลังงานดีคริกเก็ตนะคะก็ตื่นรู้ไปพัฒนาไป action ลงมือทำนะคะแล้วก็จดบันทึกฟังเสียงสัญญาณ guideline แนวทางนะคะทำภารกิจบอกต่อส่งต่อองค์ความรู้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องมาทำอะ soul plan ของคุณอะคุณต้องโฟกัสให้ดีนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าอะไรทั้งหมดทั้งปวงคือการแก้ไขตัวเองพัฒนาตัวเองเปลี่ยนตัวเองไปสู่ทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะแล้วก็บอกต่อบอกสอนในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดมาประสบการณ์หรือว่าการตื่นรู้ที่ตัวเองค้นพบค้นเจอนะคะบอกต่อบอกสอนเอาไว้ในโลกนี้เขียนบันทึกก็ได้จดก็ได้ทำคลิปก็ได้อะไรก็ได้นะคุณต้องเผยแพร่ออกไปเส้นทางการตื่นรู้ของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณต้องมาทำ Hermit ทำสมาธิอยู่กับตนเองถ้าเป็นโสดอยู่แล้วก็รีบพัฒนาตัวเองรักตัวเองให้เป็นอยู่กับตนเองให้ได้พัฒนา self love ตนเองเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างในกระบวนการการตื่นรู้ถ้าคุณมีคู่เดี๋ยวคุณจะมีคู่ที่มาปฏิบัติ สอดคล้องไปกับคุณเพราะคุณเป็นพลังงาน Twin Ray คุณจะต้องทำตัวเองให้เสร็จก่อนแล้วคู่จะถูกจัดสรรเข้ามาเป็นคู่แทนนะคะเป็นคู่แทนคุณไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปวิ่งตามหาด้วยนะคะอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ นะคะขยันขันแข็งทำตัวเองไปพัฒนาตัวเองไปอยู่นิ่งๆกับที่แล้วเดี๋ยวคู่จะถูกจัดสรรเข้ามาเองโดยที่แบบคุณไม่ต้องวิ่งตามวิ่งหาแบบคนทั้งโลกเลยนะนี่คือภารกิจที่ Twin Ray ต้องมาทำราชินีถือดาบเป็นตัวของตัวเองเปลี่ยนแปลงความคิดพัฒนาความคิดตัวเองเพราะความคิดนี่แหละเป็นตัวสร้างกรรมในทุกระบบชั้นในทุกกระบวนการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณความคิดเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนแบบใดชีวิตเป็นแบบใดนะคะเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขและพัฒนาไป เซนส์สัญชาตญาณของคุณการเป็นกลางการสมดุลนะคะการเข้าใจตนเองการรักตัวเองการเติมเต็มให้ตัวเองการเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วใช้เซนส์สัญชาตญาณของคุณเนี่ยนำทางคุณจะต้องรู้ทั้งทุกข์และสุขรู้ทั้งผิดทั้งดีรู้ทั้งมุมมืดและสว่างของตนเองให้ได้ก่อนที่จะไปมีใครก่อนที่จะไปวิ่งเกมทางโลกคุณหยุดวิ่งเกมทางโลกนะคะคุณกลับมาวิ่งเกมทางจิตวิญญาณการตื่นรู้การเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะมาเดี๋ยวมาดูข้อความกันบ้างสำหรับใครที่มีคู่อยู่ตามหาคู่อยู่หรือรอคอยอยู่นะคะ จะเป็นพลังงานข้อความแบบใดดูเป็น guideline แนวทางเท่านั้นนะคะ <coughs> ดูเป็น guideline แนวทาง My life started when I met you ชีวิตของเขาหรือเธอคนนั้นหรือคนที่ยังไม่เจอกันหรอกหรืออาจจะเจอกันแล้ว separation กันอยู่หรืออาจจะต้องดึงดูดเข้ามาในอนาคตคู่แบบใดก็ได้แปลสถานะกันนะคะว่าตอนนี้คุณเจอแบบใด นั่นแหละบุคคลนั้นแหละเขาพูดว่าชีวิต ของเขาหรือของเราเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่เราเจอกันละเหมือนที่ผ่านมาเริ่มต้นมาหลายคนหลายครั้งแต่ก็มันยังไม่ใช่ชีวิตมันยังไม่ตอบโจทย์มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยมันยังไม่ใช่นะคะแต่อันเนี้ยสิ่งที่มันจะเป็นชีวิตจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ที่เราเจอกัน เริ่มต้นตั้งแต่ที่เราจะเจอกัน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เจอให้รอหน่อย ถ้าเจอแล้วก็ไปต่อนะความสว่างแสงสว่างชีวิตที่สว่างสว่างมันกำลังจะก่อกำเนิดขึ้นนะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องเริ่มต้นตัวเองใหม่ชีวิตเนี่ยที่เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นได้เลย เริ่มต้นมีชีวิตใหม่ๆ อย่าทำตัวเองให้เป็นชีวิตเก่าๆนะคะ Let me hold you คือก็อยากต่อให้คุณไม่อยากให้ใครเข้ามาในชีวิตนะคะแต่ก็อยากให้เขาเข้ามาหน่อยได้ไหม เหมือนเปิดใจหน่อยได้ไหม Let me hold you ปล่อยให้เขาเนี่ย ได้แบบรู้จักคุณได้มีคุณนะคะได้เข้ามาได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่เจอกันรีบทำตัวเองรักตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้ดีนะทำพลังงานตัวเองให้ตื่นรู้นะคะแล้วคุณจะดึงดูดเข้ามาเนี่ยคุณปล่อยให้เขาเข้ามาได้ไหมด้วยการรักตัวเองได้ไหมหรือถ้าเจอกันแล้วนะคะแต่ยังมีอีโก้อัตตาใส่กันอยู่ยังไม่กล้ายังวิ่งหนีวิ่งไล่กันอยู่นะคะหรือกลัวกันอยู่อะไรก็ตามอ่ะหรือยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กั้นอยู่อ่ะ ช่วยทำให้มันราบรื่นช่วยเปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมกันประมาณนั้นนะ ใครจะพูดอะไรจะนินทาอะไรมันเป็นสิ่งที่เจ็บในใจเจ็บปวดในใจใช่มันทุกข์ทรมานเพราะคำพูดคนทั้งโลกเพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางนะคะมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากๆเลยแหละเขาเข้าใจคุณ นะคะหนึ่งดาบ เปลี่ยนแปลงต่อสู้ไปด้วยกันร่วมสู้ไปด้วยกันนะคะรอจังหวะรอเวลารอ divine timing รอในสิ่งที่จะถูกจัดสรรอย่าวิ่งหาอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งหนีไม่ต้องทำอะไรเลยพัฒนาตัวเองไปอยู่กับที่ของตัวเองไป นะคะเราไม่ได้ไปไหนหรอกเราก็อยู่ที่เดิมของเรานะคะ ประมาณนั้นเนาะ I think we should see other people ก็มีความแบบกลัวระแวงว่าจะต้องมองหาใครสำรองเพิ่มไว้หรือเปล่านะ You hurt me but that's okay I guess คุณเจ็บปวด กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปอาจจะเป็นคู่ที่เคยเจอ separation กันอยู่นะแต่ใดๆก็แล้วแต่มันโอเคอ่ะก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันจะผ่านไปได้นะ If I ask you to stay would you leave? ถ้าฉันบอกอะไรกับคุณไปหรือขอร้องให้คุณอยู่อ่ะคุณจะอยู่หรือว่าคุณจะจากไปไหมคุณจะทิ้งฉันไปไหมหรือถ้าทำอะไรไม่น่ารักขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นนะคะ I think we should slow down เราจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเราจะไม่รีบร้อนเราจะไม่ใจด่วนใจร้อนรีบร้อนในแบบที่ผ่านๆมารักครั้งนี้จะต้อง slow down ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆลง นะคะ Do you think about me too? คุณคิดถึงเขาบ้างไหมคุณคิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะมีความคิดถึงให้กันอยู่ไหม นะคะหนึ่งถ้วย มีความสุขยกระดับจิตใจมีความสุขเติมเต็มตัวเองนะคะพัฒนาจิตใจกันเถอะนะชวนกันพัฒนาจิตใจอ่ะเพื่อที่จะได้กลับมารักกันมีความสุขนะคะในอนาคตหรืออาจจะได้พบเจอกันเมื่อถึงเวลาที่ดีที่ใช่นะคะหนึ่งไม้เท้า I'm ready เขามีความพร้อมและที่จะเริ่มต้น set zero ชีวิตใหม่นะคะ I would do anything for you เขาต้องการที่จะทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งใครสักคนคนนั้นก็คือคุณถ้าได้เจอกันแล้ว นะคะ They are waiting มีความรอ เราจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมนะคะ I just think we're different. Okay. I am in so much pain. ความเจ็บปวดเก่าๆในอดีตมันก็ยังคงหลอกหลอนกันอยู่ ทั้งคู่ ทั้งคุณและเขาทั้งใครก็ตามนะคะ ก็จะแก้ไขใช้เวลานี้แก้ไขมันไปด้วยกัน แอบมีโทษคุณ คุณนั่นแหละผิด อาจจะเคยทะเลาะกันอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ไม่อยากสูญเสียกันไปนะคะ แล้วก็ให้พื้นที่กันและกันตอนนี้พัฒนาไปด้วยกันนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ต้องอดทนต่อสู้พัฒนาตัวเองรักตัวเองกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ